ก็สามารถตัดสินใจใช้อีซูซุนะครับกับของคิงยนต์ได้เลยนะครับ ผมยงนะครับ ชื่อจริงชื่อคุณพงศักดิ์ ตันติกุลนะครับทำธุรกิจอยู่ทั้งหมด 3 นิติบุคคล ก็มีเป็นค้าปลีก ค้าส่ง แล้วก็ขนส่ง ก็มีจะเป็นบริษัท พีโอ ออยล์ จำกัด บริษัทจักราชการปิโตรเลียม แล้วก็บริษัท YM พัฒก็เราทำธุรกิจหลักๆเลยก็เป็นสถานีบริการน้ำมันของ OR นะครับ แล้วก็มีโรงบรรจุก๊าซของ OR แล้วก็มีขนส่งให้กับทาง dealer ของทาง OR ปัจจุบันก็ดำเนินธุรกิจมาทั้งหมด 32 ปีละ ปัจจุบันนี้ก็ได้มีรถขนส่งใช้อีซูซุเป็นหลักเลย ก็โดยส่วนใหญ่แล้วก็แทบจะ 100% ก็ว่าได้นะครับ ใช้รถอีซูซุทั้งหมดเนี่ยใช้อยู่ประมาณ100กว่าคัน ก็อีซูซุเนี่ยใช้แล้วคิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่ตอบโจทย์ทุกอย่าง ก็คือดูแล้วเขาคิดแทนเราหมดทุกอย่างละในเรื่องของการในการขนส่งนะครับ ทั้งเรื่องการประหยัดน้ำมัน เรื่องความปลอดภัย ไม่ว่าเรื่องศูนย์ซ่อม การบำรุงเนี่ยก็มีอย่างของอีซูซุคิงยนต์เนี่ยคอยให้คำปรึกษา ไม่ว่าเซลล์คุณเหมาเนี่ยดูแลเราบอกโจทย์ไปแค่เนี้ยทุกอย่างก็จะออกมาทุกอย่างในเรื่องของการ บอกเลยว่าแนะนำว่า 1 2 3 4 5 ต่ออูไหนในเรื่องของการน้ำหนักเรื่องอะไรดูแลเรื่องน้ำหนักเรื่องอะไรต่างๆ คิดแทนเราให้หมดทุกอย่าง เพียงแค่ว่าเราอยากจะไปขนก๊าซไปขนน้ำมันหรืออะไรเนี่ยก็ คุณเหมาก็แนะนำให้เราได้ตอบโจทย์ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็อย่างศูนย์อีซูซุแล้วก็ ทางตีเพชรร่วมกันแก้ปัญหาต่างๆ ไม่ว่าเราต้องการเรื่องความปลอดภัย เพราะว่าเราขนส่งวัสดุอันตราย ก็ต้องการเรื่องของความปลอดภัย เพราะฉะนั้นเนี่ยทางตีเพชรกับอีซูซุทางคิงยนต์เนี่ยก็มาช่วยเรื่องดูแลเรื่องความปลอดภัยในเรื่องบนท้องถนนนะครับ ด้วยเรื่องของการทำยังไงถึงไม่ให้รถเนี่ยจำกัดความเร็วไม่ให้เกินตามกฎหมาย เพราะว่าด้วยกฎหมายของขนส่งของเรื่องขนส่งวัสดุอันตรายเนี่ยก็คือ ไม่ให้เกิน 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เราก็พยายามจะหาวิธีว่าทำยังไงถึงจะให้คนรถเราได้มีการผ่อนคลายมากขึ้น เพื่อไม่ต้องมาเกรงว่าขับ 60 แล้วต้องมาคอยมายกคันเร่งก็มาดูแก้ไขในเรื่องของในส่วนของตัวรถ เพื่อที่จะให้ตอบโจทย์ให้เรื่องความปลอดภัยให้กับ บนท้องถนน ก็ปัจจุบันนี้ก็ทางเราเองเนี่ยก็คือก็ความฝันในชีวิตส่วนหนึ่งอะคือยังไงจะตอบแทนสำคัญที่สุดเลยคือตอบแทนบุญคุณบ้านเกิดเราอะเนาะด้วยความเราเป็นคนเชื้อสายจีนอะก็ หลักยึดมากที่สุดเลยคือความกตัญญูนะครับก็ส่วนหนึ่งปัจจุบันเนี่ยเราเองก็ช่วงประมาณ 2 ปีที่แล้วเนี่ยเราก็มอบที่ดินให้กับโรงพยาบาลจักราชจำนวนที่ 50 ไร่ เพื่อที่จะทำให้โรงพยาบาลเนี่ยที่จักราชอยู่มาตั้งแต่ปี 2524 เนี่ยตลอดระยะเวลา 2524 ถึงปัจจุบันเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างจะเล็กมากแล้ว และส่วนหนึ่งจะเป็นที่ของธรณีสงฆ์ที่ส่งเข้ามอบให้ เพราะฉะนั้นเนี่ยดูแล้วว่าทาง จักราชเนี่ยศักยภาพโตขึ้นเรื่อยๆทางผู้สูงอายุเยอะขึ้นเรื่อยๆแต่ในเรื่องการดูแลรักษาเนี่ยก็จะแออัดมากขึ้นแล้วก็ด้วยที่โรงพยาบาลมหาราชเนี่ยปัจจุบันค่อนข้างจะแออัดมากเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างน้อยทางผมเนี่ยเล็งเห็นว่าถ้าอย่างน้อยเนี่ยทางจักราชเนี่ยมีศักยภาพเพื่อที่จะรองรับอำเภอข้างเคียงไม่ว่าอำเภอเฉลิมพระเกียรติอำเภอพิมายอำเภอหนองบุญนาคอำเภอห้วยแถลงเพื่อที่จะมาใช้บริการให้กับชุมชนเพื่อที่จะลดแบ่งเบาภาระของทางโรงพยาบาลมหาราชทางผมก็เลยและครอบครัวเนี่ยก็ดูแล้วว่าจะมอบที่ดินเพื่อสร้างให้กับโรงพยาบาลจักราชแห่งใหม่นะครับทางปัจจุบันเนี่ยทางที่สาขาอำเภอจักราชเนี่ยหรือปตท.โนนคอยเนี่ยเราเองก็มีรับบริจาคโลหิตของสภากาชาดไทยนะครับก็ประจำทุก3เดือนในรอบ3เดือนเนี่ยเราก็จะมีการออกหน่วยมารับบริจาคโลหิตนะครับก็จะมีทั้งนักเรียนในพื้นที่ หัวหน้าส่วนชุมชนแล้วก็ทางตำรวจที่อำเภอข้างเคียงอย่างเช่นสผอ.พิมายก็มาช่วยบริจาคโลหิตกับเราเป็นประจำทุกๆ3เดือน ทางบริษัท พีโอ ออยล์ ผมยงเนี่ยก็ยินดีบริการทุกท่านนะครับหมายเลขเบอร์โทรศัพท์ผมเนี่ยตามด้านล่างเลยนะฮะ 081-670-1234 นะครับคือน้ำมันส่วนหนึ่งอ่ะเป็นต้นทุนของผู้ผลิตของการขนส่งทั้งหมดนะครับเป็นส่วนหนึ่งก็ประมาณ 30% คืออย่างน้อยเนี่ยเราจะเป็นส่วนหนึ่งของ ช่วยตอบโจทย์ให้กับธุรกิจเพื่อในลดการลดต้นทุนให้กับทุกธุรกิจในเรื่องของการขนส่งและส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งที่อยากแนะนำผู้ประกอบการนะครับเรื่อง Teletech นะฮะ Teletech เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราช่วยสามารถวิเคราะห์ปัญหาต่างๆไม่ว่าเรื่องของการแบ่งเบาภาระในเรื่องของการรอบในการ maintenance นะครับไม่ว่าเรื่องของการดูเรื่องของการให้คะแนนของคนขับตามดูว่าคนขับเราเนี่ยได้จอดติดเครื่องนอนไหมได้มีเรื่องของการขับเร็วไหมเพราะฉะนั้นถ้าเราให้คะแนนเนี่ยทาง Teletech เนี่ยเราไม่ต้องใช้คนบุคลากรไปดูค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้น Teletech เนี่ยสามารถบอกเป็นคะแนนให้เราได้เลยนะครับก็จะได้รู้ว่าโอเคพนักงานคนขับเราเนี่ยสามารถที่จะให้ incentive เขาให้เพิ่มรายได้ให้เขายังไงในการตัดสินเพราะฉะนั้นมีความชัดเจนในเรื่องของการว่า คนไหนที่ทำตามทาง Teletech แนะนำหรือทางศูนย์เนี่ยมีการมาอบรมแนะนำในเรื่องของการ ขับขี่แล้วดูแล้วว่าน่าจะทำให้ความปลอดภัยในบนท้องถนนเนี่ยให้มีความปลอดภัยมากขึ้นเพราะฉะนั้นทางคิงยนต์เนี่ยก็จะมีส่งทางทีมงานเนี่ยให้มาอบรมให้นะครับเพื่อที่จะขับให้การขับขี่เนี่ยให้มีความปลอดภัยแล้วก็ใช้ Teletech เนี่ยในการควบคู่กันในการเพื่อที่จะได้มีในเรื่องของบนท้องถนนเราให้เถ้าแก่นอนหลับเอาง่ายๆก็เถ้าแก่นอนหลับได้นอนเต็มอิ่มอ่ะก็คือส่วนหนึ่งก็ทำให้ ทางทีมงานของทางคิงยนต์เนี่ยมาแบ่งเบาภาระเราตรงนี้ในเรื่องของการจัดอบรมและอย่างน้อยเนี่ยคือเขาเป็นมืออาชีพจริงๆในเรื่องของการทำเรื่องของการขายการบริการเรื่องของการนวัตกรรมใหม่ๆก็เราก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมากตรงนี้ก็สามารถตัดสินใจใช้อีซูซุนะครับกับของคิงยนต์ได้เลยนะครับทางคิงยนต์เนี่ยก็จะเป็นคู่คิดเป็นมืออาชีพได้เลยนะครับก็ดูแล้วว่าเราตัดสินใจเนี่ยไม่ผิดเรื่องทุกอย่างได้หมดเลย